ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
เอาหรือครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านที่น่ารักนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับเผ่าตื่น วี สี่ ของเรานะครับผมนะฮะทำไปถึงไหนกันบ้างแล้วนะครับคุณผู้ชมหลายคนนะครับผมนะฮะทำสำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะมีทั้งหมดหกเผ่าก็ทำเสร็จหกเผ่าแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมนะหลายคนนะครับผมนะยังทำไม่ถึงไหนเลยนะครับผมนะฮะยังหากอรับยังหาเฟืองยังเปิดประตูทำไม่ได้เลยก็มีนะครับคุณผู้ชมแต่บอกก่อนนะครับผมนะที่ทักทายกันแบบนี้ไม่เกี่ยวกับเผ่าตื่นนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ของเรานะครับผมนะฮะเออในคลิปวิดีโอนี้ของเราเนี่ยนะครับผมนะเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับห้าผลปีศาจนะครับผมนะฮะที่ฟาร์มดีที่สุดสำหรับมือใหม่หรือว่าผู้เล่นใหม่นั่นเองนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นเก่าแล้วนะครับผมนะฮะก็สามารถปิดคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะครับคุณผู้ชมก่อนอื่นเลยนะครับผมนะขออนุญาตสุ่มผลหน่อยละกันนะครับผมนะฮะโคตรคิดถึงเลยครับน้องๆไม่ได้สุ่มผลแบบนี้มานานนะครับผมนะเฮ้ยคุณผู้ชมฮะเป็นทางด้านของเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดฟาวคอนนะครับผมนะฮะโอ้ยเอามาทำไมวะเนี่ยเอาทิ้งไปนี้ละกันนะครับผมนะฮะกูสุ่มเองกูอยากจะหัวเราะเป็นภาษาตุรกีนะครับคุณผู้ชมฮะโอเคในคลิปนี้นะครับผมนะเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับผมมาดูซิว่าห้าอันดับผลที่ฟาร์มดีที่สุดสำหรับมือใหม่เนี่ยนะครับผมนะจะมีอะไรกันบ้างนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับมาเริ่มอันดับที่ห้าก่อนเลยนะครับผมนะผลแห่งความเยือกเย็นหรือว่าผลหิมะนั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งผลนี้บอกก่อนเลยนะครับผมนะฮะมาพร้อมกับอัปเดต สิบเจ็ดจุดสามจุดห้า นะครับผมนะฮะหลายคนคงงงนะครับผมนะฮะว่าอัปเดตล่าสุดมันคืออัปเดตอะไรวะเออนะครับผมนะหลายคนอาจจะบอกเฮ้ยอัปเดตสิบแปดแล้วหรือเปล่านะครับผมไม่ใช่นะครับผมนะมันคืออัปเดต สิบเจ็ดจุดสามจุดห้า นะครับผมนะฮะเป็นอัปเดตล่าสุดแล้วนะครับคุณผู้ชมซึ่งผลนี้นะครับผมนะถูกนำเข้ามานะครับผมนะฮะเมื่อล่าสุดนี้เลยนะครับผมนะฮะในอัปเดต สิบเจ็ดจุดสาม แล้วก็เป็นผลที่เป็นสายโรเกียด้วยนะครับผมนะฮะมี skill การฟาร์มค่อนข้างสูงเลยนะครับซึ่งบอกก่อนเลยนะครับผมนะผลนี้สามารถใช้ฟาร์มได้ดีนะครับผมนะฮะ skill ค่อนข้างเป็นหมู่แบบนี้เลยนะครับผมนะทำความเสียหายค่อนข้างที่จะรุนแรงและเป็นวงกว้างนั่นเองนะครับผมนะฮะอ่าเหมาะกับการฟาร์มมากๆเลยนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่ชอบบู๊นะครับผมนะชอบใส่เดี่ยวอะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม skill ต่อมานะครับผมนะเป็น skill ที่ใช้ในการฟาร์มได้ดีนะครับผมนะฮะจับศัตรูลอยขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับและ skill ที่ของเขานะครับผมนะฮะกลางอาณาเขตบริเวณหิมะแบบนี้เลยนะครับผมนะอ่าซึ่งทำความเสียหายเป็นวงกว้างนะครับผมนะฮะแบบเป็นหมู่แล้วก็ทำ damage ได้ค่อนข้างที่จะยาวนานเลยนะครับผมนะฮะและที่สำคัญคือเราไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าเรานั้นเป็นสายโรเกียนะครับผมนะไม่ว่าคุณจะเล่นสายดาบก็ดีนะครับผมนะหรือสายผลก็รุนแรงเลยนะครับคุณผู้ชมฮะผลนี้นะครับผมนะก็เลยติดอันดับอยู่อันดับที่ห้านั่นเองนะครับผมนะสำหรับสายฟาร์มมือใหม่ของเรานะครับผมนะฮะ skill เป็นหมู่แบบนี้โอ้โหฟาร์มค่อนข้างดีเลยนะครับคุณผู้ชมฮะอันดับที่สี่นะครับผมเป็นทางด้านของผลน้ำแข็งของเรานะครับผมนะฮะซึ่งผลนี้บอกเลยว่าเป็นผลที่มีตรีศูนย์หรือว่าดาบแถมมาให้ด้วยนะครับผมนะฮะเหมาะกับสายผลที่เป็นนักฟาร์มอย่างแท้ true เลยนะครับซึ่งผลนี้นะครับผมมีความสามารถยืนบนน้ำได้แล้วก็วิ่งได้นั่นเองนะครับผมนะฮะในขณะผลที่มันยังไม่ตื่นเนี่ยก็สามารถที่จะเดินบนน้ำได้แล้วนะครับผมนะฮะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตรีวิวให้ดูก่อนเลยละกันคุณผู้ชมฮะลักษณะการยืนบนน้ำนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะฮะสามารถยืนบนน้ำได้ตั้งแต่โลกแรกจนถึงโลกที่สามเลยนะครับคุณผู้ชมฮะอ่ สามารถใช้ skill ก็ได้ด้วยนะครับผมนะฮะโคตรเท่นะครับคุณผู้ชมเออและผลน้ำแข็งนี้นะครับผมดีกว่าผลหิมะยังไงนะครับผมดีตรงกว่าที่มันมีตีตรูนนะครับผมนะฮะในการฟาดฟันศัตรูแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะสามารถฟันศัตรูได้แถมเป็นสายโลเกียอีกเช่นกันนะครับผมนะฮะบอกเลยว่า skill ในการฟาร์มนั้นไม่ธรรมดานะครับสามารถใช้ฟาร์มนะครับผมนะตั้งแต่เวลศูนย์นะครับผมหรือว่าตั้งแต่เวลแรกๆกันได้เลยนะครับผมนะฮะลากยาวไปจนถึงโลกที่สองถึงโลกที่สามก็ยังได้อยู่นะครับผมนะฮะแบบนี้เลยฮะอ่าส่วนเรื่องของ skill กันบ้างนะครับผมนะ skill หนึ่งเป็นการปล่อยเกล็ดน้ำแข็งไปแบบนี้นะครับผมนะฮะทำความเสียหายเป็นหมู่ด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะเออ skill ต่อมานะครับผมนะเป็นการผลักศัตรูไปด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีนะครับผมนะฮะส่วน skill สามเป็นการ stun หมู่แบบนี้นะครับผมนะฮะอ่าแช่แข็งศัตรูนั่นเองคุณผู้ชมและสุดท้ายสุดก็คือ skill ulti นะครับผมนะเป็นการแช่แข็งศัตรูให้อยู่กับที่แบบนี้เลยนะครับผมนะฮะโอ้โหโคตรเท่นะครับผมนะฮะแถมมีตีศูนย์ที่ใช้ในการฟาร์มได้ดีแบบนี้ด้วยนะครับผมนะฮะก็เลยเป็นหนึ่งผลนะครับผมนะฮะที่ฟาร์มดีมากๆสำหรับผู้เล่นใหม่ของเรานะครับผมนะฮะอ่าอยู่อันดับที่สี่ไปเลยครับผมอันดับที่สามของเราเป็นเรื่องของผลแสงนั่นเองนะครับผมนะฮะเป็นอีกหนึ่งผลที่ฟาร์มได้โคตรดีเลยนะครับผมนะฮะแถมมี skill play หรือว่า skill ฟาร์มเนี่ยนะครับผมนะฮะดีขึ้นไปอีกนะครับผมนะดีกว่าผลน้ำแข็งตรงที่ว่ามันสามารถเคลื่อนที่ได้ความเร็วแสงนั่นเองนะครับผมนะบินไปไหนมาไหนก็ได้นะครับผมนะฮะที่สำคัญนะครับผมนะฮะมาพร้อมกับดาบนะครับผมนะเป็นดาบแสงสายโลเกียนั่นเองนะครับผมนะฮะมอนจังตีไม่เข้าแบบนี้เลยคุณผู้ชมเออนะครับผมโคตรเท่ในขณะที่ฟาร์มนะครับผมนะสามารถ dash ตีแบบนี้ได้เลยนะครับผมนะฮะใช้ skill เรียกศัตรูแบบนี้ก็ได้นะครับผมนะฮะเออสามารถฟาร์มยืนตีโง่ๆแบบนี้ได้เลยนะครับผมนะฮะโอ้โหสามารถใช้ผลแสงดีนะครับผมนะฟาร์มตั้งแต่เวลแรกๆจนถึงเวลตันได้เลยนะครับผมนะเป็นผลที่ฟาร์มดีมากๆนะครับผมนะฮะแถมยังมีตื่นด้วยนะครับผมนะลืมบอกไปผลน้ำแข็งก็มีตื่นด้วยนะครับผมนะฮะจะเพิ่ม skill การฟาร์มเนี่ยสูงขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะอ่า skill แรกครับผมเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะฮะเป็นการยิงลำแสงแสงออกไปนะครับผมนะฮะส่วน skill สองกันบ้างนะครับผมนะเป็นการยิงกระสุนปืนกลแสงนะครับผมนะฮะออกไปแบบนี้เลยนะฮะเอาโหทำ damage เป็นวงกว้างซะด้วยนะครับผมนะฮะบอกเลยว่าฟาร์มดีจัดๆนะครับผมนะฮะส่วน skill สามกันบ้างนะครับผมนะเป็น skill ที่ใช้ในการแบบกระจกยาตะนะครับผมนะฮะกระโดดกระทืบหัวศัตรูแบบนี้นะครับคุณผู้ชมสุดท้ายสุดนะครับผมนั่นก็คือ skill ulti นะครับผมนะเป็นการปล่อยฝนแสงออกมาแบบนี้นั่นเองนะครับผมนะฮะโอ้โหโคตรเท่เท่เหลือเกินนะครับผมนะฮะไม่ต้องทำอะไรกินแล้วเออมาต่ออันดับที่สองกันบ้างนะครับผมนะเป็นทางด้านของผลแม็กมานะครับผมนะฮะเป็นผลลาวาหรือว่าผลแม็กมาฐานหินภูเขาไฟอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะซึ่งผลนี้นะครับผมนะเป็นอีกหนึ่งผลที่ฟาร์มได้โคตรดีเลยนะครับผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นฉบับที่ตื่นหรือไม่ตื่นก็ตามนะครับผมนะถามว่ามันดียังไงนะครับผมนะดีประมาณนี้เลยนะครับอันดับแรกนะครับผมนะลากมอนมารวมกันตรงกลางแบบนี้ก่อนเลยนะครับผมนะฮะขออนุญาตลากมอนแป๊บหนึ่งนะครับผมนะฮะเมื่อมอนมารวมกันแล้วนะครับผมนะเราก็สามารถที่จะใช้ skill แบบนี้ได้เลยนะครับผมนะฮะบอกเลยว่าเป็นผลที่ฟาร์มได้ดีจัดๆแบบฟาร์มแบบโกงๆเวอร์ๆเลยนะครับผมนะฮะเป็นการมุดดินนะครับผมนะแล้วทำให้มี damage แบบนี้นั่นเองนะครับมอนก็ตีเราไม่เข้านะครับผมนะฮะบวกกับการที่เรามี damage ตลอดเวลาแบบนี้แบบ infinity นะครับผมนะฮะคือเป็นวิธีฟาร์มที่แบบโกงไปนะครับผมนะฮะเออแบบเหมือนการหายตัวอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะบอกเลยว่าฟาร์มได้ดีจัดๆนะครับผมนะแถมมี skill นะครับผมนะที่สามารถติด burn แบบนี้ได้ด้วยนะครับผมนะฮะอ่ บอกเลยว่ายิ่งมอนเป็นหมู่เนี่ยนะครับทำ damage ได้โคตรที่จะรุนแรงเลยนะครับผมนะบวกกับ skill สามแบบนี้ฮะอ่าเห็นไหมครับมีการติด burn เผาไหม้ด้วยนะครับผมนะฮะชอบตรงที่มันเบลอๆเนี่ยแหละครับผมนั่นน้องๆกูมาเวสิบแปดบวกก็ยังไงอีกแล้วนะครับผมนะฮะเออและ skill สุดท้ายของเรานะครับผมนะเป็น skill V นะครับผมนะเป็นการปล่อยหมัดมาม่าไม่ใช่มาม่าเออเป็นหมาป่านะครับผมนะฮะหรือว่าหมาบ้านก็ไม่รู้เลยฮะออกไปแบบนี้เลยนะครับผมสงสัยถ้าจะหิวนะครับผมนะมีหมาล่าเฉยนะครับผมนะ skill สุดท้ายนะครับผมนะอย่างที่บอกเป็นการมุดดินแบบนี้นะครับผมนะเป็น skill ฟาร์มที่ค่อนข้างที่จะโกงเลยนะครับผมนะสำหรับผลลาวาของเรานะครับผมนะฮะหลายคนจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่ผลลาวาของเราเนี่ยสามารถจะเดินบนน้ำได้ไหมเดี๋ยวเดินได้ไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับคุณผู้ชมพร้อมนะครับผมนะไปฮะ เรียบร้อยนะครับผมนะฮะโอ้อยู่ในน้ำนานมากไม่ได้นะครับผมนะจะจมน้ำเอานะครับผมนะสรุปคือมันอยู่บนน้ำไม่ได้นะครับผมนะฮะต้องรอตื่นก่อนนะครับผมนะสำหรับผลแม็กมาของเรานะครับก็เป็นหนึ่งผลนะครับผมนะฮะที่ฟาร์มได้ดีมากๆกับการตีบอสนะครับผมนะตีเจ้าทะเลอะไรประมาณนี้นะครับผมนะเป็นผลที่มีความสามารถในการเบลอเนี่ยนะครับผมนะโคตรดีเลยคุณผู้ชมฮะยิ่งเราตีบอสนะครับผมนะหรือเจ้าทะเลก็ตามนะครับผมนะผลแม็กมาเป็นผลที่ทำ damage ได้ค่อนข้างที่จะรุนแรงกว่าผลอื่นเลยนะครับผมนะฮะแถมซ้ำเป็นสายโลเกียอีกเช่นกันนะครับผมแบบนี้เลยฮะอ่าราคาถูกด้วยนะครับผมนะฮะแถมหาได้ง่ายด้วยนะครับผมนะสำหรับผลแม็กคัมมาของเรานะครับคุณผู้ชมมาถึงอันดับที่หนึ่งกันแล้วนะครับผมนั่นก็คือผลบุดดาหรือว่าผลพระนั่นเองนะครับผมนะฮะเป็นผลที่ใช้ฟาร์มดีที่สุดแล้วก็ว่าได้สำหรับเกม Blox Fruits ของเรานะครับผม map อื่นเป็นยังไงไม่รู้นะครับผมแต่ map นี้ผลพระที่หนึ่งเลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมนะฮะผลพระเป็นผลที่โกงมากๆนะครับผมนะฮะมีระยะฮิตในการตีเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างและก็ใหญ่มากๆแล้วก็แถมรุนแรงด้วยนะครับผมนะฮะเป็นผลเดียวนะครับผมนะที่ใช้ความสามารถของหมัดและดาบได้นั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับผมนะฮะใช้หมัดฟาดฟันศัตรูแบบนี้นั่นเองนะครับผมนะฮะรวมไปถึงการใช้ดาบในการตีศัตรูเอามอนอีกตัวนึงหายไปไหนวะเอออยู่นี่นะครับผมนะฮะเป็นการใช้ดาบฟันแบบนี้ก็ได้นะครับผมนะบอกเลยว่าพระเนี่ยตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มเลเวลลงดันแบกดันเพื่อนนะครับผมนะทำพระตื่นผลตื่นนู่นนี่นั่นนะครับผลพระนะครับผมนะฮะสามารถรับจบให้คุณได้เลยนะครับผมนะฮะและที่สำคัญนะครับผมนะผลพระไม่ใช่สายโลเกียนะครับผมนะฮะยิ่งโดนตีก็ยิ่งเจ็บเหมือนกันนั่นนี่ทำเป็นเล่นไปนะครับคุณผู้ชมฮะเออขอย้ำนะครับผมนะสำหรับผู้เล่นใหม่ของเรานะครับผมนะใครที่ใช้ผลพระในการฟาร์มตั้งแต่เลเวลแรกๆเนี่ยนะครับผมนะค่อนข้างที่จะฟาร์มยากสักนิดนึงนะครับผมนะฮะแนะนำให้ใช้นะครับผมนะผลพระตั้งแต่เลเวลเจ็ดร้อยเป็นต้นไปนะครับผมนะฮะก็คือตั้งแต่โลกที่สองนะครับจะฟาร์มได้ดีมากๆเลยนะครับผมนะจะมีศักยภาพที่ดีเยี่ยมเลยนะครับผมนะฮะคุณนั้นจะตายได้น้อยลงด้วยนะครับผมนะฮะแถมมี damage พอที่จะตบบอสตายได้นะครับผมนะฮะแต่จริงๆแล้วก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่เลเวลแรกๆเลยก็มีนะครับผมนะแล้วแต่คุณผู้ชมเลยละกันนะครับผมนะเอาที่คุณผู้ชมนั้นสบายใจเลยคุณผู้ชมฮะเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับคลิปวิดีโอนี้ของเรานะครับผมนะกับห้าอันดับผลปีศาจนะครับผมนะที่ฟาร์มดีที่สุดสำหรับมือใหม่ของเรานะครับผมนะฮะผิดถูกยังไงนะครับผมนะขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเลยนะครับผมนะฮะและที่สำคัญใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผมนะฮะสุดท้ายนี้นะครับผมนะขอฝาก Discord พี่ไว้นิดนึงละกันนะครับผมนะสำหรับใครที่ไม่มีเพื่อนเล่นสามารถร่วมจอยกันเข้าไปดูได้เลยนะครับผมนะลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมนะหรือว่าใต้คอมเมนต์นั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะโอเคในคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
So you're still thinking.